ครับสวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้เรามาอยู่ที่เทศบาลตำบลกองนางนะครับ บริเวณริมโขงตรงข้ามเหมือนกับ บ้านนาวาศักดิ์สิทธิ์สปปลาวนะครับ บ้านไซสถานมื้อนี้พามาชมเรือประเภทห้าสิบห้าฝีพายนะครับห้าสิบห้าฝีพายของพี่น้องกองนางนะครับ ซึ่งจะมีการการแข่งขันในช่วงเดือนตุลาเป็นฝีพายภายในแล้วก็ฝีพายโอเพ่นนะครับมื้อนี้พาพี่พาน้องมาชมนะครับ ความสวยงามของเรืออู่ช่างเรือ ช่างอินทรีสกลนครนะครับ เอกลักษณ์ก็คือหูกระต่าย ตัวนี้ภาษาเรือจะเรียกว่าหูกระต่ายนะครับ ซึ่งเป็นเอกลักษณ์เลยก็ว่าได้นะครับ เป็นเอกลักษณ์ของเรือแต่ละลำนะครับ ซึ่งลำนี้นะครับ มีนามแล้วว่านะครับ นี่ครับพี่น้องครับ มีนามว่าเทพหงส์ทองนะครับเทพหงส์ทองนะครับห้าสิบห้าฝีพายนะครับ เป็นลำไม้ล่าสุดนะครับลำไม้ล่าสุด นี่ครับ โอ้ งามนะครับพี่น้องนะครับ มีตัวหม้อตัวหม้อตัวหม้ออันนี้เอิ้นว่าตัวหม้อนะครับตัวหม้อสีแดงนะครับหมายเลขเจ็ดอันนี้เอิ้นว่าขันหรือว่ากระทงเรือสลิงนะครับ เอาไว้ปรับความยืดหยุ่นของตัวเรือ อันนี้เป็นโขนเรือนะครับ สีสวยงามครับ สีฟ้าชมพูแดง แล้วก็กาบเรือนะครับ กาบเรือหรือว่าบ้านเฮาห้องขี้เมือนะครับ สีฟ้านะครับ ตัวกลางนะครับ ไม่คาดหรือว่าเท้ากระชับนะครับ ตัวนี้นะครับ สวยงามครับ จอดข้างๆก็จะเป็นเรือสามสิบเรือเก่านะครับ ตั้งแต่สมัยหลายปีแล้วนะครับ เป็นเรือเก่าเหลี่ยมนั่นนะครับสามสิบฝีพายนะครับ เป็นเรือขุดเนาะเป็นเรือขุดในสมัยตะกี้นะครับ อันนี้ขออธิบายเป็นภาษาอีสานนะครับ <laughs> แล้วก็ลำนี้นะครับ เป็นของช่างอินทรีนะครับ ความกว้างก็อยู่ประมาณเมตรสามเมตรสามสิบนี่แหละครับ ประมาณนี้แหละครับ น่าจะเพี้ยวครับลำนี้ลำนี้น่าจะสั้นแล้วลำข้างๆนะครับ เป็นเรือของช่างออดนะครับ ช่างออดเมื่อหลายปีแล้วนะครับ เทพหงส์ทองกาบเขียว แล้วก็เทพหงส์ทองกาบฟ้านะครับ สวยงามครับพี่น้องครับ ยังบ่ทันได้ลงน้ำเดี๋ยวมาเบิ่งปีนี้นะครับ ประเภทภายในจังหวัดหนองคายนะครับ มันจะมีการแข่งขันไม่ว่าจะเป็นสนามอบจหนองคายนะครับ ห่างหายกันไปเกือบสิบปี ปีนี้จะกลับมาใหม่นะครับ นี่ก็เป็นเรือเทพหงส์ทองนะครับ เทศบาลตำบลกองนางนะครับ ของช่างอินทรีสกลนครนี่ครับ รูปทรงเรือครับ อันนี้จะเป็นห้องสร้างออดสร้างออดเหลี่ยมเก่าสร้างออดเหลี่ยมเก่าก็จะประมาณนี้ครับ สองลำครับตอนนี้จอดอยู่ นะครับบริบริเวณอู่ สองลำ นะ เดี๋ยวมาเบิ่งกันครับปีนี้ครับ ว่าจะเป็นแบบไหนนะครับ สำหรับฝากช่อง YouTube นะครับหมอผี Channel นะครับไว้ให้ติดตามความเคลื่อนไหวของเรือยาวในจังหวัดหนองคายนะครับ ว่า สิมีลำใดร่วมการแข่งขันนะครับอยู่ที่สนาม นะครับผม สำหรับมื้อนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ เอาไว้เพียงเท่านี้คลิปหน้ามาติดตามครับว่าจะเป็นเรือลำใดหรือว่าจะเป็นงานอีหยังนะครับสำหรับคลิปนี้ขอขอบทุกขอขอบคุณทุกการติดตามนะครับผม